นะชีวิตของเราก็เหมือนละคร นะเราเล่นบทไหนก็เล่นให้ดีที่สุดบางคนเป็นพ่อเป็นแม่บางคนเป็นลูก นะ แต่ละเวลานะบทละครชีวิตก็แตกต่างกันไปนะบางคนมีหน้าที่ตำแหน่ง นะไปทำงานนะตำแหน่ง สูงนะเป็นเจ้าเป็นนายคนสั่งคนโน้นสั่งคนนี้ แต่พอกลับมาถึงบ้านนะ ก็ต้องวางตำแหน่งไว้นะอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก อยู่กับ ญาติพี่น้องก็ต้องวางนะก็เรียกว่า เล่นให้ทันบทละครชีวิตนะบางคนใส่หัวโขนอยู่ตลอดเวลากลับบ้าน ก็ยังถือยศถาบรรดาศักดิ์นะยัง นึกว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา สั่งอย่างโน้นอย่างนี้นะ ก็เรียกว่า ไม่ทันนะเล่นไม่ทันนะ ปล่อยวางไม่ได้นะ ที่จริงคนเราเกิดมานะ ให้เรียนรู้ชีวิตนะ เรียนรู้แล้วก็เล่นมันให้ผ่าน นะเล่นผ่านโดยไม่ทุกข์นะ โดยไม่ทุกข์โดยไม่มีความ โกรธความแค้นความพยาบาทนะเอาไปด้วยนะตอนที่เราจากร่างกายนี้ไป นะตอนมาอย่างไรที่บอกว่ามาเกิดมาก็เสื้อผ้าก็ไม่มี นะมีแต่ตัวเปล่าๆมีแต่ลมหายใจเด็กน้อยก็บริสุทธิ์นะมันยังไม่โกรธ ไม่ เหนื่อยนะไม่ท้อนะ แต่พอจะกลับเนี่ยบางคนจิตใจปลงปรงวางไม่ได้นะ เกิดไปยึดมั่นถือมั่น ไปยึดอย่างไรคำว่ายึดมั่นถือมั่น นะไปยึดนะความรู้สึกความผูกพัน นะตอนเรามาคลอดมาใหม่ๆเราเกิดมาคนเดียวนะ มีพ่อมีแม่ นะแล้วก็เมื่อโตขึ้นก็มี ถ้าผู้หญิงก็มีสามีผู้ชายก็มีภรรยา ภรรยานะมหาอติลัง แล้วทีนี้ก็มีลูกต่อสืบกันเป็นวงศาคณาญาติแบบนี้สืบ นะ คนนี้จากคนนี้ก็มีลูกมีหลานมีเหลนกันมานะสืบทอดวงศาคณาญาติกันไป แต่ถ้าเรานึกให้ดี นะตอนเรามาเกิด เราก็มาคนเดียว นะไม่ได้เอาอะไรมาด้วย นะลูกก็ไม่ได้เอามาด้วย เพิ่งมา อาเอาทีหลัง นะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะ ก็คือเราคิดให้คิดพิจารณานะเวลาช่วงชีวิตของเราเนี่ย เมื่อจะไป นะเราจะไปให้มัน ไม่มีห่วงไม่มีความสุขให้มีความสุขหมดห่วงนะ พอเราต้องย้อนไปว่าชีวิตคนเราเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว นะตอนไป ถ้าเรามีห่วง นะ ใจเรามีห่วงนะ มันก็ห่วงคนนั้นห่วงลูกบางคนลูกโตแล้วนะลูก มีครอบครัวมีหลานมีเหลน นะ ห่วงได้นะไม่ใช่ว่าไม่ให้ห่วงห่วงดูแล แต่เราพยายาม ให้จิตใจของเราภายในเนี่ยนะ จิตของเรามันมันมันไปต่อ มันไปเกิดใหม่ นะ พอเกิดใหม่เราก็จำไม่ได้แล้วว่าคนไหนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย นะถ้านับพ่อนับแม่นี่นับกันไม่ถูกนะบรรพบุรุษ บางคนก็ไปเกิดเป็นลูกคนอื่น นะ ถ้านับ พ่อแม่เรากี่ชาติเนี่ยนับไม่ถูกหรอก นะ วันนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่เดี๋ยวเราจากไปมาเกิดใหม่มากลายเป็นลูกไม่รู้ลูกใคร นะจำไม่ได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมนะในตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าสามารถรู้ว่าเกิดมากี่ชาติ นะเกิดมาเป็นอะไรบ้างนะ เราก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้แค่เกิดเกิดมาชาตินี้ ให้เป็นคนดีนะ มีพ่อแม่ก็ดูแล นะทำหน้าที่นะผู้เป็นพ่อแม่ก็ดูแลลูกนะ ทำหน้าที่ แล้วก็ศึกษาธรรมะคำสอน เพื่อปรงวางที่ใจแต่ไม่ใช่ว่าให้ละ ให้ไม่รับผิดชอบพ่อแม่นะไม่ให้รับผิดชอบลูกนะเพราะเราเกิดมาเอง นะ พ่อแม่เขาก็เกิดลูกมาเขาก็ต้องดูแล นะ แต่ว่าให้เรารู้ให้เราตอบแทนบุญคุณร่างกายเนี่ยพ่อแม่เป็นผู้ให้มา แต่จิตวิญญาณเราเนี่ย มันเดินทาง ไม่เคยหยุดนะ ไม่เคยตาย ตายแต่สังขารนี้ นะแต่จิต นะข้างในของเรานะ นะลมหายใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ก็เรียกว่าจิตใจหรือจิตวิญญาณ อันนี้ไม่เคยตาย นะ พอเราดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะมัน มันมาเข้าอยู่ในร่างกายของเรา ตอนที่เราเกิดใหม่วิญญาณจิตของเรา นะ แล้วก็ให้ชื่อเรา ก็เรียกว่า ตั้งสมมุติกันขึ้นมา เรียกกันนะไอ้นายชื่อนายกนายขอเพื่อให้เรียกกันถูก นะแต่ที่จริงชื่อเราเนี่ยเขาสมมุติขึ้นมาให้เรียกกันมานะเราที่จริงตัวเราจริงๆชีวิตเราจริงๆนะ ไม่ใช่ชื่อ นะคือความ สติรู้ว่าเราทำอะไร ทำดี มีประโยชน์ต่อคนอื่น ต่อตัวเรา นะ ทำไมถึงต้องมีประโยชน์กับคนอื่นนะ เพราะว่าเรา เกิดมาถ้าตัวเราได้มีประโยชน์กับคนอื่น ก็ถือว่าเป็นการ สร้างบุญสร้างบารมี นะ แต่ถ้ามีประโยชน์สำหรับตัวเองมันก็ได้สร้างให้สำหรับตัวเอง นะไม่ได้สร้างเผื่อให้คนอื่น นะบุญแตกต่างกันบารมีแตกต่างกันนะ พอเราให้คนอื่นได้ นะเราก็จะเป็นคนสงสารคน นะสงสารเขา ช่วยอะไรได้ก็อยากช่วย นะแต่ถ้าเราใจคิดแต่เราคนเดียว นะ มันก็ มีแค่เราคนเดียวจริงๆนะ เหมือนเราให้ทานเห็นไหม นี่คือการให้เป็นทานข้อแรกนะเป็นข้อแรกในการเป็นคนดีทานนะศีล ภาวนา นะคือใคร เราไม่ไม่ใช่ว่าให้ทานเฉพาะ วันพระวันเดียวนะทานคนที่ เขาลำบาก นะคนที่เขาขัดสนกว่าเราเราก็ให้เขาไปบ้างสิ่งที่พอแบ่งได้ นะเราจะมีรู้สึกว่ามันมีความสุขที่ใจ นะให้แบ่ง รู้สึกว่าได้ให้นั่นมันเป็น มันเป็นบุญ เป็นบุญที่จิตใจของเรารู้สึกว่า มันมาต่อชีวิตต่อกำลังให้เรา กำลังจิตกำลังใจ เพราะเราอยู่ต่อไปก็ เป็นบุญให้กับคนอื่นได้ นะแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวบุญคนเดียว มันก็ มันน้อยนะแต่ถ้าเราอยู่ต่อ สร้างบุญให้คนอื่นด้วยนะ ใครเห็นนะเขาก็อนุโมทนาสาธุนะ คนนี้อยู่เป็นบุญ ให้ทาน รักษาศีล รักษาศีลนี่คือเป็นเครื่องป้องกันตัวเรา ศีลห้ามไว้ว่าอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ ทำไมจึงบอกว่าเป็นเครื่องป้องกันเรา เพราะเราทำได้ตามศีลห้าม เราจะไม่ไปทำร้าย นะ คนอื่น เราก็จะ ไม่ เกิดการสร้างเวรสร้างกรรม นะ การทำร้ายคนอื่นมันเป็นการ สร้างเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้น นะ นะคือศีล อย่างพวกเราก็ศีลห้า ศีลแปด ตามที่เราจะทำได้ นะ อย่างน้อยนะ พระพุทธเจ้าเราบอกให้มีศีลห้า ศีลห้าเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้เราชีวิตของเราลมหายใจของเราเนี่ย ชีวิตใหม่ต่อไปของเรา จะไม่ต้องต่ำไปกว่าคน ต่ำไปกว่าคน คือเมื่อเราเกิดใหม่ อย่างน้อยก็ได้เป็นเทวดา แล้วก็ได้กลับมาเกิดเป็นคน แต่ถ้าเราไม่มีศีลห้า อาจจะเกิดเป็นสัตว์ เกิดเป็น เปรต เกิดเป็นอสุรกายนะ เพราะเราขาด เราทำไม่ได้ นะ นี่เป็นเครื่องป้องกัน นะ เรื่องของศีล เรื่องของทานสร้างกำลังใจให้เรา ให้คนอื่น นะ พอเราให้เราลอง ลองดูเวลาเรารู้สึกได้ช่วยคน ไม่จำเป็นว่ามาก แค่ได้ช่วย ก็มีความสุข นะ มัน มันต่อชีวิต ต่อจิตใจของเราเนี่ย ให้ รู้สึกว่า มัน มันมีความสุข มันเป็นกำลังใจ กำลังจิต นะ ที่บอกว่าเมื่อเวลาเราให้ ให้ทาน มีศีล แล้วก็การเจริญภาวนา เพื่อให้เรา รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นจริง นะ ที่สอนทุกคำนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็ก นะ บางคนยัง ไม่ทันได้ ไม่ทันได้หมดชีวิตก็ยังถึงได้รับกรรมก่อนก็มี นะ ขอให้เรา นึกระลึกอยู่ เสมอว่า ชีวิตของเรามันยาว นะ ลมหายใจของเราเนี่ย ความรู้สึกของเรา นะ มัน เกิดไปหลายที่ เกิดไปหลายภพ นะ บางทีก็เกิดเป็นสัตว์บ้าง นะ ชาตินี้ได้เกิดเป็นคน นะอย่าประมาทกับชีวิตนะว่าไม่เป็นไรนะ เรา อยู่ไปวันๆนะ โดยที่ไม่ ไม่ได้คิดนะเพราะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริง นะ สอนให้เรารักษาศีล ให้ทาน มาวัดสวดมนต์ นะ นี่คือประตู นี่คือทาง นะที่จะไม่ตกต่ำ ตกต่ำไปหมายถึงว่าความทุกข์ความลำบาก ถ้ามันหมด สังขาร มันจะ เกิดเป็นสัตว์หรือเกิดเป็น ภพภูมิที่ เป็นจิตวิญญาณก็ดี นะก็อย่านะ เพราะเรามาพิจารณาให้เห็นความจริง นะให้เราคิด พิจารณาว่า ใจที่อยู่ข้างในของเรานะ ทุกคนมีใจมีความรู้สึก ข้างในของเรานะมันเป็นอย่างไร นะ อยู่ที่บ้านเราก็อยู่มานานหลายปีนะอยู่อย่างไรนะก็เป็นอย่างนั้นแหละบ้านของเรา นะทำงาน ดูทีวีนะ ก็อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเรา มาลองนั่งดูใจของตัวเอง นะ ว่าใจเราจะไปทางไหน จิตเราจะไปทางไหน นะ